สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของผมจากประเทศไทยครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถถังรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งกำลังได้รับความสนใจไปทั่วโลก นั่นก็คือ T หกสิบเอ็ด รถถังที่ผสมผสานความล้ำหน้าทางเทคโนโลยีกับพลังการทำลายล้างอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดรุ่นหนึ่งของยุคนี้ ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยระบบอาวุธขั้นสูงและความสามารถในการปรับตัวกับทุกสภาพสนามรบ T หกสิบเอ็ด จึงไม่ใช่แค่ยานพาหนะสงครามธรรมดา แต่เป็นแพลตฟอร์มแห่งอนาคตอย่างแท้จริง T หกสิบเอ็ด ได้รับการออกแบบโดยเน้นเรื่องความคล่องตัว ความเร็วและความปลอดภัยควบคู่กับระบบ เอ ไอ ที่ฉลาดและแม่นยำตัวถังของมันผลิตจากโลหะผสมชนิดใหม่ที่มีความทนทานสูงแต่มีน้ำหนักเบากว่ารุ่นก่อนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมแผ่นเกราะแบบ Reactive Armor ที่สามารถตอบสนองต่อแรงระเบิดจาก อาร์ พี จี หรือระเบิดแรงสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ และด้วยดีไซน์แบบ stealth ทำให้ T หกสิบเอ็ด ลดการตรวจจับจากเรดาร์ของศัตรูลงได้อย่างมาก เพิ่มความได้เปรียบในการซุ่มโจมตีหรือเข้าประชิดเป้าหมายโดยไม่ถูกตรวจจับ ในด้านของระบบขับเคลื่อน T หกสิบเอ็ด ใช้เครื่องยนต์เทอร์ไบน์ลูกผสมที่ให้กำลังถึง สองพัน แรงม้าทำให้สามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดถึง แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่ขรุขระหรือภูมิประเทศที่ยากลำบาก ไม่เพียงเท่านั้นระบบช่วงล่าง Adaptive Suspension ยังช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแม้ในสนามรบที่เต็มไปด้วยอุปสรรค ช่วยลดแรงกระแทกต่อลูกเรือและรักษาสมดุลของอาวุธระหว่างการเคลื่อนที่ อาวุธหลักของ T หกสิบเอ็ด คือปืนใหญ่ smoothbore ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ที่สามารถยิงกระสุนพลังเจาะเกราะที่พัฒนาใหม่ให้มีความเร็วสูงและทะลุทะลวงเกราะรถถังศัตรูได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบยิงขีปนาวุธนำวิถีแบบ Fire and Forget ที่สามารถล็อกเป้าอัตโนมัติและยิงได้โดยไม่ต้องควบคุมต่อเนื่อง รวมถึงป้อมปืนรองที่ควบคุมด้วยระบบ เอ ไอ ใช้สำหรับยิงโดรนหรือเป้าหมายทางอากาศในระยะใกล้ได้อย่างแม่นยำ ระบบป้องกันตัวเองขั้นสูงแบบ Active Protection System ก็ถูกติดตั้งเพื่อสกัดจรวดนำวิถีหรือกระสุน อาร์ พี จี ก่อนจะโดนตัวถัง อีกหนึ่งจุดแข็งของ T หกสิบเอ็ด คือระบบ เอ ไอ ที่ติดตั้งภายใน ซึ่งสามารถวิเคราะห์สถานการณ์สนามรบแบบเรียลไทม์ คำนวณระยะทางตำแหน่งของศัตรูและเส้นทางการเคลื่อนที่ได้อย่างแม่นยำ สามารถสื่อสารกับหน่วยอื่น ๆ ในพื้นที่ผ่านระบบดิจิทัลและส่งข้อมูลให้กันแบบเรียลไทม์ เพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตีแบบรวมฝูง หรือหลบหลีกการตอบโต้ของศัตรูได้อย่างชาญฉลาด หน้าจอภายในห้องบังคับเป็นแบบ เอช ยู ดี ซ้อนชั้นหลายระดับลูกเรือสามารถควบคุมทุกฟังก์ชันได้ด้วยปลายนิ้ว มีระบบตรวจจับภาพความร้อนและเรดาร์รอบตัว สามร้อยหกสิบ องศาทำให้ไม่พลาดเป้าหมาย แม้จะอยู่ในสภาพอากาศเลวร้ายหรือเวลากลางคืน T หกสิบเอ็ด รองรับลูกเรือได้ สาม คนได้แก่ผู้บังคับการพลปืนและพลขับแต่ก็สามารถเปลี่ยนไปเป็นโหมดไร้คนขับได้ในกรณีที่ต้องปฏิบัติภารกิจเสี่ยงสูงหรือเข้าสู่พื้นที่อันตราย ระบบอัตโนมัติจะเข้ามาควบคุมแทนและยังสามารถประเมินสถานการณ์เพื่อเลือกแนวทางที่ปลอดภัยที่สุด ความปลอดภัยของลูกเรือก็ได้รับการเสริมด้วยแคปซูลนิรภัยภายในที่ช่วยป้องกันแรงกระแทกและแรงระเบิดได้อย่างดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นจากทุ่นระเบิดหรือ ไอ อี ดี ทั้งหมดนี้ทำให้ T หกสิบเอ็ด ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดาแต่มันคือการผสมผสานระหว่างพลัง ความฉลาดและเทคโนโลยีเพื่อครองสนามรบในอนาคตอย่างแท้จริง ถ้าคุณชอบรถถังล้ำๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ